ก็จะลองเลื่อยต้นมะกอดูนะครับ ไม่รู้ว่าไม่เคยเลื่อยเหมือนกันเลยนะครับ มันจะอ่อนมันจะยังไง มันจะดูดมันจะยังไงไหม ตอมะกอจะเลื่อยออกให้มันเตียนนะครับ ท่อนมะกอด้วยครับ ดูครับมันจะดูดปื๊ดเลยไหมนะ โอ้โหแทบไม่ต้องออกแรงเลยอะครับผม โอ้โหมันทำไมยังอ่อนอย่างเงี้ย ไม่อ่อนอย่างเงี้ยทำไมมะกอ โอ้โห อ่อนจัดเลยครับ ก็มะกอมันกวงเนาะ เรียนมันก็อ่อนครับ เล่นๆครับลองเล่นๆดู ปล่อยไปทำไมเรื่อยสิครับ ฮะ